ค่ะการแสดงชุดแรกของเรานะคะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานนั้น มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของโรงเรียนที่เราต้องจัดกีฬาสีเป็นประจำทุกปี
ใช้ 160 ชีวิตกว่าๆไหว
เราส่งเสริมให้นักเรียนของเราเนี่ย เป็นเยาวชนของชาติที่มีสุขภาพกายสุขภาพจิต
ครับผมและขณะนี้นะครับชุดการแสดงได้ออกมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับพิโลบลคณะ
ที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ช่วยให้เด็กเป็นคนที่รักการออกกำลังกาย
นนทรีและตามออกมาติดๆกับคณะราชาวดีนะครับ
เด็ก รักการเล่นกีฬา แล้วใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องการป้องปรามยาเสพติดให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดทำให้เด็กนักเรียนเนี่ย
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ได้ค้นหาพบศักยภาพความสามารถของตัวเองในการเล่นกีฬา
ชมการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและกรีฑาภายใน
เพื่อต่อยอดไปแข่งขันในระดับ
โรงเรียนสตรีวิทยา
เขต
2พิกุลเกม 2013 4 ทศวรรษสตรี
ในระดับชาติในระดับ นานาชาติต่อไป นักเรียนที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งมวลนั้นนะ เด็กมีสุขภาพจิตดีแล้วต้องมีสุขภาพกายต้องมีเด็กที่สุขภาพกายแข็งแรงต้องมีคุณธรรมจริยธรรมทำให้เด็กนี้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นเยาวชนของชาติที่มีคุณภาพรู้จักความรับผิดชอบต่อตนเองรู้จักความรับผิดชอบต่อสังคมโดยส่วนรวมแล้วก็สังคมก็จะมีความสุขโดยเฉพาะการรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยในสังคมของคนหมู่มากครับ